บ่บ่แม่นว่าพ่อฮะพ่อใหญ่ปะหำ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่หำพ่อใหญ่ออกกันตัว
บ่แม่นว่าทุเรียนออกได้หำพ่อใหญ่ออก
เอาครับกินทุเรียนภูเขาไฟคาต้น
สวยงามมากเลย
เก็บเองกินเอง พาเองสิได้กินบ่นะ จักโลนี่นี่เอาหน่วยนี่นำ
อุ้ย เนี่ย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 
ก็เกือบห้าโลสี่โลแปด
สี่โลแปด
เนื้อมันเนื้อมันเหลืองดีขนาดนี้
พาดีๆเอาขวานเอาอย่างออกไหม
ใจเย็น
จับเลย บ่ถึกเนื้อดอก
เปลือกมันหนาบ่
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ มันก็
มันบดบดถือว่าหนาเลยซ้ำนี่
ถือว่าธรรมดาอยู่เด้
อืม
ไม่หนาไม่บาง เพราะว่าบางดอกเดียวคะแนนเบิ่งใช่ไหมนี่เหรอบาง
เอามีดกรีดไหม <laughs>
นี่เขาเรียกว่าบางเหรอ
เอาเบิ่ง
ไปจองทุเรียนโดนปะบุญปลาย
ลมตัวก็ยาก
ปอกทุเรียนด้วยมือเปล่าพี่น้องเอ้ย
แบบหอม
มันก็ว่างกับพื้นน่ะเป็นหยัง โอ้มันสิบ่ได้กินดีดอกแนวนี้
ทีเดียวเวียยะดะเด้อ
มันจะตก
เวียดนี่มึงเห็นแล้ว
<laughs> ตอนนี้ก็บีแห้งแล้วนี่
<laughs>
ควรบี
มันก็เปลือกบางอยู่เด้อล่ะนะ
เปลือกบางบ่ได้หนาเลยนี่
โอ้จำในมันบ่แม่นว่า
โอ้ยแต่ว่ามันเละเนี่ย
อุ้ยแม่ เอามาให้แม่ซิมนี่ละมือสั่นละนี่แล้วล่ะ
โอ้ย
บ่บ่บ่ได้เละแห้งมันบ่หน่อยน่ะ
บ่
อ๋อเอาพอดีเลย
พอดีเลย
เละ
<laughs>
บ่เละทำไม
บ่คันผู้เฒ่าเขาก็ซ้ำนั่นล่ะ
อุ้ยนี่ผู้เฒ่าก็กินจังซี่ล่ะ
ยังขนาดนี้ก็ต้อง
เพิ่นบ่นะมือสั่นอยู่นี่นั่นเด้อๆ
มือสั่นเหรอเออ
เอาเบิ่งเด้อผู้เฒ่างอแงอยากกินทุเรียนแห้งเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้นะถึกใจเพิ่น
แม่ก็แบบนี้นะเกียร์อีตกน้อยก็ได้ไปให้
เออ
ขับรถเลาะสวนอยู่พี่น้องเลยหาสวนจังได้กิน
ขับรถเลาะสวนหาสวนจึงได้กิน
ทำไมเปาชิ้นเลย
โอ้ยมาเศร้าเลย
หน่วยนี่ เท่าไหร่นี่
โอ้ยโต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 นี้
สี่โลแปดพี่น้องเกือบห้าโล
เอวนี้โตยาของ
โอ้ผู้สวย ทุเรียนภูเขาไฟ อันนี้มันตกซื่อๆเดี๋ยวมันเลยบ่งาม
แล้วปลาโต
ศรีสะเกษเด้อพี่น้องเลย
ปลาโตซ้อยบ่ไง
อืม
อืม
ผู้เฒ่าน่ะจังสั่นเนาะนิ่มๆแน่
เนื้อตำไก่ครับ
อืม ทำนี่ก็พอดี
เออ
แม่น
นั่งนั่งมองพี่น้อง
อืม
<laughs> เจ็บแล้วก็
แอบเรา
แซ่บเลย
<laughs> บ่ได้เอาอันนั้นมาให้ ซอฟเฟลนะ
มันก็ธรรมดาแล้วมันก็ทำแล้วมันอยู่สวนยางเนาะ
ไปเลยพี่น้องมาเลย อืมแซ่บ
ไม่
มันจะใส่ไปเลย
<laughs>
จมอยู่จมนาทีรถบนเลาะมือ
เออ เว้ากันบวยกันบวยดุงมองให้เปิ้นนี่ตัวตาตลาดแท้บัดนะ
ไม่ ดุงไห้
ยังวะนกกำลังจะจอดหล่อน
เออ
ดุงไห้ดุงไห้มันเกิดเพ้อแล้วเลาะดุงดิน
แต่เปิ้นก็จำให้เบิ่งละแต่เช้าแต่ดุนเด้อเฒ่า
แล้วแต่ดุงก็มึงจำดิ้งแล้วว่ามึงลองเรียนว่าดุงได้กูจำดิ้ง
มา
แต่ว่าดิ้งก็ว่าดุงดุงทำดุงกูซื้อมังกูบันแน่แต่ว่าฮิดิ้งว่าเกิดซูนเกิดนัวนะ
มึงก็ดิ้งเสือมั่งดู
ไอ้มังก็ก็อายมือหมอลนบักเป่า
อือหือ ป้าตัวนี้แม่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 
ระวังนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยให้กับเพื่อนแล้วให้กับ
โอ้ยเยอะเยอะเยอะก็หน่อย
ถอยถอยถอย
เฮ้ย
มันอ่อนปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
เราสวยก็มาอยู่ด้วย
อ่อน
อืม
ไอ้อะไรจะ
อ่ะเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ ไป
ฮะ
พี่น้องเลย
ต้องบัวลวง
โอ้
ใครหนึ่งจุดเก้า
ผู้บอกไง
เอามา เอามาอันนี้อันนี้มันก็บ่แก่เอามาอันนี้นี่
นี่นี่ อันนี้
บักหานี่
อือหื
<laughs>
อ
มัน
อือหือ
ละนะ
อืมมันแก่บ่ได้
อือ
ผู้สาวถาม
ก็กล้วยคักอยู่นะ
มันมืดเด้อวัน
มึงจะไปทายทั้งมึงมือที่หุ่นทั้งบุญ
เออเห็นบุญเปาะใส่เมียโดงเจ้าล่าง
นางเปาจีกอมาจีชื่อ
บุญเปาะใส่เมียโดงเจ้ามาตอนนั้นมาเป็นขีด
โอ้บักดาลาไงวะเนี่ยอยากกินทุเรียนเขา
ไปสั่ง จำที่สั่งกูดุงมาคุยมึง โอเค
มันคอดีๆได้ต้นเขาสิตกลงมาเมิด
เออ
มันจะแก้วมุด
แกจัดแล้ว
แกจัดแล้วนี่
เออ
กรอบนอกนมในวะ
กินได้อยู่นี่ มืออื่น
นั่นแหละว่าว่าเอามีดขึ้นไปปาดกินทั้งต้นเลย
โอ้โห
ใส่มีดเอามาที่ไหน
โอ้ ทุเรียนภูเขาไฟเด้อพี่น้อง
เลิก
แต่ว่ามันคือมืดแท้ ไม่เปิดแสงเหรอวะ
ไปกินรับติดจอกมุดทอดจอก จอกตะชนแดงได้ไทยว่าลบจำให้เจ้านางเลย
ห่วย
มึงจีตัดตุนนึกว่า
ตัวนี้บ่ได้
ตัวนวลนักกูเนี่ย
ไปได้
แล้วพี่น้อง
ไปแล้ว
ขึ้นทุเรียนภูเขาไฟ
กูมันเนี้ยตัวนวลแล้ว
กินค่าต้น
เออนี่ทางนี้มีอยู่ทางนี้มีแสง
กินค่าต้นพี่น้อง
ไอ้ไปเดินตัวนกูปานเนี่ย
นี่แหละ
หน่วยนี้ได้อยู่นี่เอาบ่หน่วยนี่
เอานั่นเด้หน่วยใหญ่อันนึงนั่น
ไก่
บ่ให้ใหญ่เราเก็บของเราเองอย่าไปอยู่น้ำเรา
ตอนนี้โฟมเลยแต่นี้
อืม
ตะบื้อทรายเลย
ว่าก็จะชอบที่ตี เทียบเอ้ยประมาณให้จะกัดเด้ปล่อยจะกัดแต่งเนื้อนะโมอ้าวมึงจะแต่งก็แต่ง
พอแล้วจะไปเคาะอหยังกระดอกกระเดียดอะ
เปิดก็โอ้ย
แย่มาจะยาแล้วมันเอาสมพวกไอ้ไอ้เผา
โอ้ตลอด
กระแต
หลอกกันอ่ะ
กระลอกกระแตว่าทิมลงมาหมวก
นี่นี่สองหน่วยคู่กันนี่ก็งามนี่ ขายมีแต่หน่วยงามๆไม่งั้นน้ำเมาเอาไปขายมัน
นี่
เนาะ
เดี๋ยวเมาได้คุยสั่งโดยทัดเหลวได้เนี่ย
อย่าเฮ้ย
ร่วมต้อง
ฮะ
นี่คุณมาเป็น
ฉันให้ร้อยยักบาทนี่
โอ้ย
ร้อยสี่สิบ
ใส่
สั่งหมด
โอ้กระแตกินน่ะนะ
ไม่เอจุงเปียจุงเปียแล้วก็แอกก็ใส่ปืบ
เอาปิดได้แล้ว
กูลังคนก็บ่มักยานะ
อ๋อ
พอลางคนเขาแบบอยากกินแบบธรรมชาติมันต้องไปยาแต่ว่าเข้าไปไหนมันแบบทุกสมัน
พ่อใหญ่จะ action โซ่เนี่ยพ่อใหญ่ จะ action โซ่เนี่ย
รถกันแบบไหน
เออ action ตัว
ดัง
เจ้าดังหนูได้นี่
ฮะ
เจ้าดังหนูได้ขนาดเจ้า action ลงนี่
ดังจังได
กางเกงนะ
บ่บ่แม่นว่าพ่อฮะพ่อใหญ่ปะหำ
เออ พ่อใหญ่พ่อใหญ่หำพ่อใหญ่ออกกันตัว
บ่แม่นว่าทุเรียนออกได้หำพ่อใหญ่ออก
อันนี้จักโล